Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
วันนี้เราจะมานึกถึงเขาคนนั้นนะครับ เพราะ topic ของเราวันนี้เราจะถามถึงใครบางคน ที่เราอยากรู้ว่าเขาจะออก action อะไรต่อไปนะครับ topic ของเราก็คือเขากำลังทำอะไรกับคุณต่อไปเรามาดูกันนะครับ เขาคนนั้นนะที่เพื่อนๆนึกถึงนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่มีใครเพื่อนๆก็สามารถร่วมสนุกนะครับ เล่น Pick a Card ของเราในวันนี้ได้เช่นกัน ก็คือเราจะไม่นึกถึงใครทั้งนั้น เราจะนึกถึงใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตในอนาคตเนี่ยก็สามารถเป็น topic ของเราวันนี้ได้เช่นกันเนาะ คนที่จะเข้ามาหรือเขาคนนั้นกำลังทำอะไรกับคุณต่อไป นึกถึงเขาคนนั้นถ้ามีเขาคนนั้นนึกถึงตัวเอง ถ้ายังไม่มีใครนะครับ แล้วเลือกไพ่นะครับ นี่ข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่3ใบตรงนี้นะ กองที่1นะครับเป็นกองเรือนะกองที่2เป็นกองม้า และกองที่3นี่คือบิชอปนะครับ1 2 หรือว่า3นะครับเมื่อเลือกได้แล้ว กดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ มาสวัสดีชาวกองที่1กองที่1ของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ เขากำลังทำอะไรกับคุณต่อไปเรามาดูถึงเขาคนนั้นหรือว่าคนที่จะเข้ามานะ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ The Emperor นะครับ Maturity Maturity คือความเป็นผู้ใหญ่ การมีความมั่นคงทางใจการมีวุฒิภาวะนะครับ แสดงว่าตัวเราเองนะครับอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มีตัวตนที่แบบ อาจจะดูขึงขังนิดนึงเนาะแต่ว่ามีความ mature นะครับ คือเป็นคนที่แบบโตแล้วแล้วก็รู้จักใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่ เราจึงมักจะดึงดูดคนที่มีบุคลิกภาพแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้ามาดังนั้นใครที่แบบยังไม่ได้มีความ mature หรืออะไรเงี้ยวางตัวเองอยู่ในตำแหน่งของความ maturity ความเป็นผู้ใหญ่การเป็นคนที่แบบมีอารมณ์ที่แบบสงบนิ่งมีความมั่นคงทางใจสูงนะครับ คุณก็จะดึงดูดคนได้มากมายหลายประเภทเลย นะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยคุณก็จะดึงดูดเข้ามาถ้าคุณชอบคนที่แบบมีวุฒิภาวะมีอารมณ์มั่นคงมีความเป็นผู้ใหญ่ คุณสามารถดึงดูดเขาเข้ามาด้วยลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เรามาดูพลังงานของคุณกันหน่อยสิอะไรที่เขามองคุณเข้ามาแล้วก็เขามองเห็นคุณเนาะมาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ Temperance นะครับชาวกองนี้ปรับตัวเก่งนะเนี่ย Five of Pentacles ครับ5เหรียญนะครับแล้วก็ Empress นะครับมี Emperor มี Empress นะโอ้น่ารักจังกองนี้ เด็กถือถ้วยนะครับกองนี้คุณมีความอ่อนโยนปรับตัวเก่งแล้วก็เข้าได้กับคนทุกชนชั้นทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับรากหญ้าเนาะระดับคนที่แบบว่าคนตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็สามารถเข้าถึงแล้วก็ปรับตัวได้สามารถพูดคุยกับเขาพูดคุยกับใครใครก็รักนะครับที่สำคัญคือมีความอ่อนโยน มีความอ่อนโยนมีความ feminine เนี่ยสูงถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีความหน้าหวานอะไรอย่างนี้นะเด็กก็ถือถ้วยด้วยถือถ้วยหมายถึงจิตใจนะครับเข้าใจอารมณ์เข้าใจจิตใจของคนอื่นสามารถ support จิตใจของคนอื่นได้เป็นคนที่อ่อนโยนและปรับตัวเป็น นะปรับตัวเป็นปรับตัวเก่งนะครับ เป็นคนที่แบบอารมณ์เย็น นะเป็นคนที่มีความใจดีอ่อนโยน นะความอ่อนโยนเป็นด้านดีของคุณที่คุณดึงดูดทุกคนเข้ามานะครับ เรามาดูกันซิที่เขามองคุณเข้ามาก็คือลักษณะนี้และตัวเขาล่ะนะ ตัวเขาที่เพื่อนๆถามถึงหรือว่าใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้ เป็นใครอะไรยังไงนะแฮงแมนนะครับ อัศวินถ้วยนะครับ Knight of Cups ครับ7ถ้วยนะครับ Seven of Cups ครับ แล้วก็2ไม้ คนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่าเขาอาจจะมีความแบบรู้จักคนเยอะมีความเป็นมนุษย์เจ้าสำราญเนี่ยแฝงอยู่ในสายเลือดอยู่ในนิสัยของเขาดังนั้นตัวเขาจะมีความสนุกสนานมีความร่าเริง จึงทำให้มีเสน่ห์ มีคารมดีรู้จัก พูดรู้จักใช้คำพูด เวลาที่พูดคุยกับใครแล้วทำให้คนรอบข้างเอาเรื่องของเขาไปคิด มีความน่าติดตามน่าค้นหาเหมือนดูซีรีส์อะไรเงี้ยเราก็อยากดูซีรีส์ตอนต่อๆไปใช่ไหม เอาไปคิดซิว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้แหละก็คือสิ่งที่เป็นคุณสมบัติของเขาเขาสามารถกระตุ้นจินตนาการนะกระตุ้น imagination ของคนรอบข้างออกมาได้อันนี้เป็นด้านดีๆของเขา นะที่เขามีนะครับ จึงทำให้คนเนี่ยเข้ามาให้เขาเลือกเยอะแยะ เข้ามารักเข้ามาชอบเขาเนี่ยเยอะแยะนะครับ สองไม้นี่ก็เป็นลักษณะคนที่แบบมีวิสัยทัศน์กว้างไกล สามารถมองอนาคตมองอะไรไปข้างหน้าได้ นะครับนี่คือลักษณะของเขานะ แล้วก็ดูแล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความคิดที่ลึกซึ้ง มีความเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่ลึกซึ้งแต่ยังแฝงความขี้เล่นทำให้แสดงให้เห็นว่าตัวเขาเนี่ยมี วุฒิภาวะเนาะมีความมั่นคงทางอารมณ์ แล้วก็มีความขี้เล่น แฝงอยู่ในนั้น นะ มีคารมดีมากนะครับ ทีนี้เขาจะทำอะไรกับคุณต่อไปเรามาดู topic ของเรากันในวันนี้นะ สี่ไม้นะครับ Tower นะครับ สีมีอะไรอีก มี5ถ้วยนะ นี่มี9ไม้9ไม้9ดาบ สิ่งที่เขาจะเข้ามาหาคุณคือเวลาที่เขาเข้ามาคุยกับคุณอย่างเงี้ย ความคิดเห็นของเรากับเขาอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับจึงต้องระวังเรื่องแบบเรื่องเก็บไปคิดมากบางทีเขาพูดนิดนึงเราเก็บไปคิดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราพูดหน่อยนึง แต่จะเกิดความไม่เข้าใจกันได้ดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เรารู้ก่อนเราจะได้แก้ก่อนเนาะ เราอาจจะเป็นผู้ฟังเราอาจจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้ฟังดูซิว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการแบบ support เข้าไปในเรื่องที่เราช่วยได้นะในเรื่องที่เราช่วยไม่ได้เราเองก็ถอยออกมาก่อนก็ได้นะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือ บางคนเนี่ยจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ เข้ามาไม่ทันตั้งตัวเข้ามาแล้วเราก็ไม่ทันคิด ว่าเขาจะมองเขาจะคิดอะไรกับเราในมุมนี้ นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เขาอาจจะเข้ามา <coughs> พูดหรือว่า อยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับคุณโดยที่คุณไม่ตั้งตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะมีสี่ไม้อยู่ตรงนี้ นะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะมีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันก็เสี่ยงที่ทำให้ทะเลาะกันด้วยเหมือนกันเพราะว่า mindset ต่างกันแต่พอผ่านช่วงนี้ไปได้ปุ๊บเนี่ยคุณกับเขาก็จะคุยกันแล้วจะเข้าใจกันมากขึ้นคือมันเป็นเรื่องของการปรับตัวและมันเป็นเรื่องของการ มีความมั่นคงทางใจนะครับมีความมาชัวร์ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับ ราศี นะ ราศี เมษของคุณและเขาเด่น นะ ราศีธนูดาวศุกร์ของคุณเด่นนะครับดาวยูเรนัสไม่ใช่ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนดาวเนปจูนของเขาอะเด่น นะตรงนี้นี่ดาวยูเรนัสของเราสองคนอะเด่นนะครับราศีตุลเด่นนะภพที่12เนี่ยเป็นภพของแบบ การ มีจิตใต้สำนึกนะเป็นภพของดาว เนปจูนก็ด้วยนะครับมีแฮงแมนอยู่ตรงนี้นะครับภพที่12การเจอกันโดยที่แบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะหรือว่าเริ่มต้นคุยกันแต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ให้สถานะแบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับโอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่2กองม้าของเรานะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขากำลังทำอะไรกับคุณต่อไปเดี๋ยวมาดูกันสินะครับดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกวันนี้นะครับเป็นไพ่ Nine of Cups นะครับอัศวินถือถ้วยนะตรงนี้เขียนว่า Dreamer เป็นนักฝันนะเราสามารถที่จะกระตุ้นจินตนาการคนรอบข้างได้ตัวเขาก็มีความสามารถนี้คุณสมบัตินี้นี่คือคุณสมบัติระหว่างคุณกับเขาที่มีร่วมกันนะครับ คุณเป็นคนมีคารมนะเขาก็มีคารมเวลาเข้าหาคนเนี่ยคนจะรักคุณชอบคุณนะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงวางไว้ก่อนนะบางคนหน้าตาดีบางคนหน้าตาแบบดีดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าคารมเนี่ยดีแน่นอน นะตรงนี้มีคารมดีแน่นอนสามารถพูดสามารถสื่อสารสามารถเจรจากับคนรอบข้างและเขาแบบว่าตกหลุมรักได้อันนี้เป็นจุดเด่นของคุณนะจริงๆตัวเขาก็มีนะครับเพราะมันเป็นคุณสมบัติร่วมระหว่างคุณกับเขานะ คารมดีมีเสน่ห์ที่คำพูด ขอดูพลังงานของคุณหน่อยสิเขาหรือคนรอบข้างเนี่ยมองเข้ามาเนี่ย จะคิดอะไรยังไงรู้สึกอะไรยังไงนะครับเซนส์นะครับ สองถ้วยนะ Emperor นะครับ Emperor โอ้โหแล้วก็มี เก้าดาบคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีความคิดมากคิดเยอะนะก่อนที่จะ พูดอะไรเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะมากนะครับคุณสามารถติดต่อสื่อสารกับคนรอบข้างได้ดีที่สำคัญคือเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องความสวยเท่าไหร่ แต่เน้นเรื่องหนึ่งคือความเป็นผู้นำนะมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญแต่พี่เข้มใช้คำว่าความเป็นผู้นำนะมีความเป็นมัสคิวลินสูงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเข้าไปในที่ทำงานแล้วก็แบบไปด่าด่าด่าไปสั่งสั่งสั่งชี้ชี้ชี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับแต่มันหมายความว่ากล้าที่จะตัดสินใจ นะคุณสมบัตินี้หลายคนกลัวความสามารถนี้นะ กลัวในที่นี้หมายถึงน่าเกรงขามนะ <laughs> ไม่ใช่กลัวแบบกลัวผีนะ เป็นคนที่น่าเกรงขามนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ไม่ใช่พูดว่าอะไรก็ได้ ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ดูแบบมันดูปกเปียกจังเลยถ้ามีผู้นำพูดอะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะตามใจอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันดูสมยอมมันดู passive เกินไปนะครับแต่ในขณะที่เราเป็นผู้นำคือตัดสินใจอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้นะโอเคนะอย่างเงี้ยกล้าตัดสินใจกล้าเลือกร้านอาหารก็ได้ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองก็ได้กล้าที่จะพูดในสิ่งที่มันถูกต้องก็ได้นะกล้าที่จะยืนหยัดแล้วก็ใช้เหตุผลก็ได้นะครับเพราะพี่เข้มมั่นใจว่าชาวกองนี้คุณแบบคิดแล้วคิดอีกกว่าที่จะพูดนะดังนั้นเนี่ยคุณใช้ความกล้าของคุณได้เลยเพราะว่าตัวคุณนะมีการคิดและมีการทบทวนมาอย่างดีแล้ว สามารถพูดแล้วคนรอบข้างรักและคนรอบข้างชอบด้วยนะครับเป็นคุณสมบัติของคุณแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมีความเข้มแข็งและห้าวหาญนะมากกว่าผู้หญิงทั่วไปนะ ส่องพลังงานของเขาก่อน Justice ครับ อุ้ยได้มา2ใบเลยอะJustice กับ High Priest นะ7เหรียญนะครับ8ดาบแล้วก็ 5ดาบตัวเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่ตัวเขาจะมีลักษณะความเป็น introvert มากกว่าเราติดบ้านมากกว่าเรานะชอบอยู่กับชีวิตชิลๆอยู่ความสบายๆนะครับไม่ชอบความกดดันมากนะดูจากนิสัยเขาแล้วอะนะ ชอบอะไรที่แบบชิลๆสบายๆแต่เป็นคนที่ตรงนะ พูดตรงเป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็มีเสน่ห์ มีไพ่ High Priestess มีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเข้าหาเขาเยอะมากเลย นะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเข้าหาเขาเยอะมากเหมือนกัน นะคือหน้าตาเขาดูสมมาตรแล้วก็ดูแบบดูสวยอะ่ะ ดูสมมาตรคำว่าสวยในที่นี้คือมันได้ ratio เนาะอาจจะได้ golden ratio อาจจะได้แบบ มุมที่แบบมีความ เท่ากันระหว่างซ้ายขวามันบ่งบอกว่าแบบร่างกายเนี้ยดูแข็งแรงยีนหรือว่าพันธุกรรมเนี่ยค่อนข้างดีอะไรแบบเนี้ยตัวเขาก็เลยจะมีเสน่ห์นะบวกกับคารมด้วยเพราะว่าเรากับเขาที่มีเหมือนกันคือเรื่องของคารมนะ เวลาไปคุยกับคนอื่นแล้วคนอื่นรู้สึกเหมือนถูกกระตุ้นจินตนาการกระตุ้นให้แบบคล้อยตามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละคล้อยตามไม่ใช่เป็นบังคับนะแต่คล้อยตามแบบโอ้นี่ก็ น่าคิดอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในทันทีแต่ว่าเก็บไปคิด แล้วไปคิดในเชิงบวกนะไม่ใช่ไปคิดด้วยความเครียดนะครับนี่แหละจึงเป็นพลังงานที่เรียกว่าเสน่ห์ระหว่างคุณกับเขาที่ดึงดูดกันเข้ามานะครับทีนี้ topic ของเราล่ะเขากำลังทำอะไรกับคุณต่อไป Magician ครับ Hermit ครับ9เหรียญนะแล้วก็เด็กถือดาบนะครับ ลักษณะของเขานะจะค่อยๆเข้ามาแต่เข้ามาแบบเงียบๆนะเพราะมี Hermit ตรงนี้ส่วนใหญ่เรื่องที่จะคุยอาจจะพยายามคุยเรื่องที่มีสาระเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักโดยตรงก่อนจะเป็นเรื่องทั่วๆไป จะเป็นเรื่องที่คุยแล้วไม่เครียดแต่มีสาระอยู่ นะเป็นเรื่องที่แบบคุยแล้วแบบมีสาระอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่างานอดิเรกก็ได้นะที่ทำเงินหรือว่าเวลาพักผ่อน เวลาสบายๆเวลาชิลๆหรือว่าช่วงเวลาพักผ่อน ช่วงเวลาที่ผ่อนคลายมาด้วยบรรยากาศที่ไม่ค่อยเครียด แต่ยังตรงจับต้องได้ นะ จับต้องได้นี่แหละคือคนที่มีคารมคือเรื่องที่มันดูยากๆเรื่องที่มันดูมีสาระแต่ไม่เครียด แต่สามารถพูดได้และสามารถที่จะปรับโทนหรือว่า mood and tone บรรยากาศเวลาที่เราคุยกันได้เนี่ยมันถือเป็นเสน่ห์นะครับคุณกับเขามีร่วมกันมันก็เลยดึงดูดไงและสิ่งที่เขาจะออก action สิ่งที่เขากำลังจะทำกับคุณต่อไปนะครับคือการเข้ามาคุยในเรื่องราวพวกนี้ นะ แล้วมันจะทำให้บรรยากาศดีๆเนี่ยอยู่นานๆแล้วมันก็จะอาจจะมีความเป็นความรักหรือ turn ไปสู่นะ relationship ได้ในที่สุดนะกลายไปเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในที่สุดในอนาคตนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของตัวคุณในราศีสิงห์เด่น ราศีเมษเด่น ของเขาเนี่ย ราศีตุลเด่นดาวจันทร์เด่น ระหว่างเรามีอะไรเด่นนะ ยูเรนัสก็เด่น ราศีตุลก็เด่นนะโอ้ยวันนี้ราศีตุลเด่นจังเลย ภพที่2นะครับเป็นภพเกี่ยวกับกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องการหาเงินหรือว่าได้คนที่แบบเขาเรียกว่า เป็นโลเป็นพายในเรื่องเงิน นะพอคุณ แบบยืนด้วยลำแข้งของตัวเองในเรื่องเงินเป็นปุ๊บคุณก็ดึงดูดเขาเข้ามาต่างคนต่างก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันทั้งคู่นะครับเรื่องเงินนั้นเด่นนะโอเคเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3กองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้นะคือเขากำลังทำอะไรกับคุณต่อไปเรามาดูบิชอปของเรา ดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่ Eight of Swords นะครับโอเป็นไพ่8ดาบนะ Restriction นะครับตรงนี้อาจจะมีแบบว่าการติดขัดหยุดชะงักงักงานอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามีการรื้อโครงสร้างใหม่เนาะบางคนเนี่ยแบบรู้สึกติดอยู่กับที่บางคนรู้สึกนิ่งๆมันแสดงให้เห็นว่าเรากับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนกำแพงสูงทั้งคู่นะ จึงแบบบางครั้งเนี่ยคนที่เราถามถึงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใครมาหาใครก่อน ไม่ได้มีใครเป็นคนเริ่มต้นหรือเปิดบทสนทนาก่อนก็ได้เพราะว่ามีความกำแพงสูงกันทั้งคู่นะครับตรงนี้ก็คือมันสื่อถึงไพ่ใบนี้แต่เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบอื่นๆเพราะว่ามันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่ไพ่ใบอื่นกำลังจะบอกกับเราและอาจจะทำให้สถานการณ์หรือว่าเกมเนี่ยเปลี่ยนไปก็ได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะ พลังงานของคุณที่เขามองเห็นเข้ามาเนี่ยแล้วมันแบบมันจะต้องมีความดึงดูดใช่ไหม Temperance นะครับอุชาวกองนี้ปรับตัวเก่งนะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ Hierophant นะครับมีวุฒิภาวะสูงนะครับมีความเป็นโอโซนนะ มีความเป็นผู้ใหญ่มีความมีวุฒิภาวะนะครับ Maturity Strength นะครับ แล้วก็2ดาบเนาะ แต่ด้วยความที่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ปรับตัวเก่งนี่แหละเวลาคุณเข้าหาคนน่ะคุณก็ต้องเข้าหาคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลายๆคนหน่อยนะ เพราะบางครั้งเนี่ยบางคนก็เห็นว่าแบบคุณเข้าหาทุกคนเลยยกเว้นเขาเขาก็จะแบบมีความกังวลมีความไม่กล้าเนาะ คุณเป็นคนที่มีคนเคารพยำเกรงนะ อันนี้ต้องพูดจริงๆมีคนเคารพยำเกรงมีความนับหน้าถือตามีความเคารพนับถือนะครับตัวของคุณเนี่ยอาจจะไปได้ดีกับการสอนกับการเป็นครูบาอาจารย์กับการให้แสงสว่างกับผู้อื่น เป็นเทียนหรือมอบเทียนเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น มอบความรู้หรือปัญญา เทียนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบไปขายเทียนอะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่ามอบปัญญาให้ผู้อื่นนะมอบแสงสว่างให้ผู้อื่นอย่างเงี้ยการสื่อสารของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีและก็โดดเด่นร่างกายสุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรงนะ อันนี้เป็นลักษณะของคุณ แต่คุณมักวางตัวนะ อันนี้ก็มี2ดาบอยู่ตรงนี้เนาะ ออกมาบวกกับไพ่8ดาบที่อยู่ตรงนี้ ก็บ่งบอกว่าตัวคนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าตัวคุณเนี่ยเวลาเข้าถึงก็เข้าถึงยาก ถ้าให้ไปเคารพบูชาได้ แต่ว่าถ้าให้ไปคุยแบบทีเล่นทีจริง เอ๊ะ กังวลว่าตัวคุณจะมองเขาไม่ดีหรือเปล่า ตรงนี้จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีความ ยำเกรงได้ ซึ่งมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือทุกคนจะรู้ว่ามันต้องมี boundary เวลามาอยู่ใกล้คนคนนี้ต้องเคารพนะ อันนี้เป็นข้อดีใช่ไหม แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ทอดสะพานเลยไม่คุยหรือว่าไม่แบบไม่มีความแบบหยอดหยอดที่เล่นทีจริงอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้เขาก็จะมีความยำเกรงไง มีไพ่สเตนด้วยนะ มีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งสูงนะกองนี้ขอส่องดูพลังงานของเขาหน่อยสีอะไรที่เป็นพลังงานของเขา9เหรียญนะครับเนี่ย5เหรียญนะ The Fool นะ Queen of Wands นะ ตัวเขามีความขี้เล่นมีความเป็นเด็กนะเวลาจะเข้าหาใครตัวเขาบางทีแบบมีความแบบคิดแล้วคิดอีกเนาะ ก็เลยกังวลนะในขณะที่เขามองคุณเข้ามาเขารู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแบบต่ำต้อยจริงๆตัวเขา ค่อนข้างมีฐานะนะค่อนข้างชอบความสงบสุข ชอบความสุขเล็กๆน้อยๆชอบเสียงนกเสียงไม้บางทีจะชอบอยู่กับสัตว์ด้วยเนี่ยแต่สังเกตได้ว่าไพ่ 2-3 ใบนี้จะมีการอยู่กับสัตว์อยู่กับนกอยู่กับหมาอยู่กับแมว เป็นคนรักสัตว์จิตใจมีความรักสัตว์มีความอ่อนโยน นะและตัวเขาเนี่ยก็มีความฉลาดเหมือนกัน แสดงว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในแวดวงวิชาการได้ แต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็น วิชาการมีวุฒิภาวะอะไรเงี้ยมีวุฒิมีคุณวุฒิมาเกี่ยวข้อง ก็เลยอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้แบบ อาจจะมีกำแพงหรือว่า กำแพงสูงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เพราะเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยนะว่าคนที่แบบยิ่งเรียนสูงอะไรเงี้ยยิ่งความรู้เยอะเนี่ยบางทีกำแพงก็สูงไปด้วยนะสำหรับบางคนเนาะ แต่บางคนก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ตัวเขาจะมีความขี้เล่นแต่เขาจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาหรอกนะ ทีนี้เรามาดูกันนะพอเราดูว่าเขาไม่ค่อยกล้าเข้ามาแล้วตัวเรากับเขามีกำแพงสูงเนี่ยเขาจะทำอะไรกับคุณต่อไปนะเราจะได้วางกลยุทธ์ด้วยกัน ขอดู topic ของเราวันนี้นะครับเขากำลังทำอะไรกับคุณต่อไปมี Hermit นะโอ้โหไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบดูนิ่งๆจังเลยอ่ะ Empress นะ เนี่ยกองนี้พี่เข้มรู้สึกว่า มันเป็นมวยรับทั้งคู่นะ ไม่มีใครชกสักทีนะเตรียมตั้งรับกันอยู่ High Priestess อุ้ยแต่ทั้งคู่นี่มีเสน่ห์นะ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆให้พยายามเข้าไปอยู่ใน circle ของกันและกันมากขึ้นขอดูซิไพ่แนะนำอะไรเพราะว่าดูแล้วนิ่งนะ คำแนะนำเนี่ย Nine of นะ Wands ลุยไง แม้ว่าจะมีความขัดแย้งกันแม้ว่าจะคิดเห็นที่ต่างกันแต่ทั้งสองคนเหมือนรอกันและกันอยู่นะจริงๆแล้วอะนะ อัศวินเหรียญแต่ว่าค่อยๆไปนะเพราะว่าบางทีเราไปแบบกระโชกโฮกฮากเนี่ย กลัวเพราะว่าคนที่เล่นเกมลับส่วนใหญ่ก็จะมีความกลัวเหมือนที่คุณเองก็มีความกังวลใช่ไหมมีความคิดมากอะไรอย่างนี้ดังนั้นต้องค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆพูดค่อยๆจาแต่ยังไงต้องมีการกระเถิบทั้งคู่ ต่อให้มันช้าแต่ว่า slow but sure นะยังไงซะกองนี้คุณกับเขาก็ มีการเชื่อมต่อกันแน่ๆแต่เพียงแต่ว่ามันจะไปแบบช้าๆหน่อยมันไปแบบคนกำแพงสูงคุยกันนะ มันอาจจะต้องมีอะไรที่มันช่วยค่อยๆละลายน้ำแข็งทีละนิดนะแต่มันต้องทำถ้าไม่ออก action เลยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ออก action เลย มันก็จะเป็นแบบนิ่งๆไปได้นะ ตรงนี้แหละเป็นลักษณะที่ action ของเขาเนาะอาจจะยังไม่ได้มีการทำอะไรแต่ไพ่เนี่ยบอกว่าให้ลุยไฟเขียวแล้วแต่ต้องค่อยๆลุย เหมือนเรากำลังแบบไปไฟเขียวอะต่อให้มันเป็นไฟเขียวเราก็ต้องดู นะดูแบบเขาเรียกดูซ้ายดูขวาด้วย นะ นี่แหละก็ประมาณนี้นะนี่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีธนูของคุณเด่นราศีสิงห์ของคุณเด่นราศีพฤษภของคุณเด่นนะครับของเขาเนี่ยมีดาวยูเรนัสเนี่ยเด่นตรงนี้มีดาวยูเรนัสเด่นอีกแล้ววันนี้ดาวยูเรนัสค่อนข้างเด่นนะราศีพฤษภตรงนี้ก็เด่นนะครับแล้วก็ภพที่6นี่เป็นภพเกี่ยวกับ การงานนะภพอรินะการงานคนนี้อาจจะมีแบบ energy คล้ายๆคู่แข่งเราก็ได้นะแล้วก็การงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะทำงานเก่งทั้งคู่เป็นคนเก่งทั้งคู่อยู่ในแวดวงวิชาการทั้งคู่ก็ได้นะแล้วก็ เล่นแบบเกมลับทั้งคู่ด้วยเหมือนกัน <laughs> โอเคครบถ้วนแล้วนะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีด้วยชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันวันนี้นะ ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับดูคำจำกัดความของไพ่นะครับ Nurture ธรรมชาตินะครับตรงนี้คือไพ่ The Empress นะ The Empress นี่เป็นไพ่ ราชินีจักรพรรดินีอย่างเงี้ยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่แบบงดงามนะครับบางกองเนี่ยคุณจะมีความเข้มแบบผู้ชาย ที่พี่เข้มทายใช่ไหมว่าบางกองมีความเข้มแบบผู้ชายมีความแบบใจกล้ามีความลุยแต่คุณยังมี feminine energy อยู่นะสำหรับใครที่แบบถูกปกคลิปวันนี้ตกเข้ามาหรือว่ามาดูพลังงานรวมๆแล้วเนี่ย มันทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์นะ มี feminine มี masculine นะมันทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ feminine ก็หมายถึงความอ่อนโยนด้วยก็ได้ ความอ่อนโยนของคุณดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาด้วยเช่นกัน อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือการเป็นธรรมชาติ การอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าการเคลื่อนไหวหรือว่าการพูดอย่างมีธรรมชาติ ก็เป็นเสน่ห์ของคุณได้ ซึ่งมันจะทำให้เขาเนี่ยอยากออก action บางอย่างกับคุณก็แล้วแต่กองว่าเพื่อนเลือกกองไหน นะหรืออย่างน้อยเขาอาจจะไม่ได้ออก action แต่ก็มีความอยากอ่ะ มันมีความอยากอยู่ในใจ อยากให้เธอออก action กว่านี้ อยากเข้าไปเหมือนกัน แต่เล่นเกมลับอะไรอย่างนี้ก็มันก็ทำให้กระตุ้นความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกต้องการในตัวของ ใครบางคนที่เพื่อนๆนึกถึงได้ หรือว่าใครบางคนที่กำลังจะเข้ามาก็ได้เช่นกันเนาะเดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะเพื่อนๆนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกันแล้วแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะเพื่อนๆต้องการ support ช่อง สามารถกด Subscribe และแชร์ได้ สามารถดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ได้ด้วยเช่นกันนะ ก็จะมีค่าบริการค่าครูเล็กน้อยลองทักเข้าไปถามในเพจเนาะทักไปเฉยๆก็ได้นะแล้วก็จะดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรก็ทักไปก่อนทักไปถาม rate ราคาก็ได้นะพี่เข้มก็ welcome welcome นะใจดีรับรองไม่กัดแน่นอนนะพี่เข้มเป็นคนใจดีนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะ อย่าลืม Subscribe และแชร์กดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่อง โดยเฉพาะการสมัครสมาชิกช่องในห้องเวิร์กช็อปพี่เข้มแนะนำนะครับห้องเวิร์กช็อปของเราก็จะมีการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก พี่เข้มแนะนำให้ทำเดือนละครั้งจนกว่าชีวิตมันจะมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงคุณจะสัมผัสได้เลยว่าคนรอบข้างจะทักคุณว่าคุณดูมีความสุขขึ้น โอเคแล้วพบกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีด้วยครับ